อ้าว สวัสดีค่ะ นิวคนธนันวัฒนาชาติวงศ์นะคะ วันนี้ได้รับหน้าที่มาตามหาผู้โชคดี จากกิจกรรม vivo พาเที่ยวทริปรอบโลก แปด วัน แปด ประเทศกับ vivo วี ไฟว์ เอส นั่นเองนะคะ โดยวันนี้ค่ะอยู่กันที่ซอยเสรีไทยนะคะ และผู้โชคดีเนี่ยชื่อว่าคุณพัชรีนั่นเอง บ้านของเขาจะอยู่ไหนเดี๋ยวต้องไปตามหากัน แต่ว่าตอนนี้นิวเนี่ยอิจฉามากๆเลย คิดอยู่จะไปตามหาดีไหมนะ แต่ก็ต้องมาตามหาค่ะตามหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นไปตามหาเขากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราเจอบ้านของผู้โชคดีแล้วละค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า ไปเรียกกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ใช่คุณพัชรีหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรไว้หรือเปล่าคะ
เออ <laughs> ไปไปซื้อเครื่องมา
ไปซื้อเครื่องแล้วจ่ายเงินครบไหมคะ
จ่ายครบค่ะ
เอาจ่ายครบเหรอคะ ถ้าจ่ายครบคุณก็คือผู้โชคดีนะคะ ได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนั่นเอง
ตื่นเต้นมาก
อยากรู้ความรู้สึกมากเลยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตกใจไม่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้ค่ะ
อยากรู้จังเลยทำไมถึงเลือกใช้ vivo วี ไฟว์ เอส ค่ะ
ครบเครื่อง
ค่ะ
คือทั้งเซลฟี่กล้องหน้าเขาตั้ง ยี่สิบ ล้านแล้วก็สวยมากเซลฟี่ soft light ที่แบบพอเวลากลางคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย สามารถใช้แบบ vivo เนี่ยถ่ายได้สบายๆเลย
อยากจะให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยนะคะว่าทำไมถึงควรใช้ vivo วี ไฟว์ เอส อืม
คือถ้าเกิดสนใจอยากได้กล้องมือถือสมาร์ทโฟนอันไหนที่แบบ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการถ่ายภาพลองมาใช้กันเถอะค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็รับตั๋วเครื่องบินกันไปเลยดีกว่าค่ะ นี่เลย และนี่ก็คือหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ จากกิจกรรม vivo พาเที่ยวทริป แปด วัน แปด ประเทศกับ vivo วี ไฟว์ เอส นั่นเองค่ะ จะพาคุณเนี่ยไปเซลฟี่นะคะ ในสถานที่สวยๆ แบบ perfect selfie เลย งานนี้เขาบอกว่าแจกจริงแล้วก็ฟรีเลยทีเดียวนะคะ และกิจกรรมหน้าจะเป็นอะไรนั้นสามารถติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook ของ vivo Thailand วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือผู้โชคดีอีก เจ็ด ท่าน ยินดีด้วยนะคะ
ครับสำหรับรางวัลตั๋วกรุงเทพไปกลับนิวยอร์กครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้รับรางวัลจาก vivo นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลนะครับ ขอบคุณ vivo มากๆครับ
Vivo Smartphone.